โอเคครับ เป็นยังไง คำแรก
อืม
อืมอร่อย
อร่อย ซาชิมิเป็นไงครับรสชาติเป็นไง
อืม หายไป โต๊ะ
ทำไมทำไมนักตกปลาแต่แต่ละท่านที่มาทำไมเขา เขาอุ้ยอุ้ย เขาชอบโมเมนต์ตรงนี้แหละไอไอตรงที่ได้กิน ของสดๆอยู่บนเรือเนี่ยนะ ปลาจะได้มากเท่าไหร่เพราะเขาไม่ค่อยสนอ่ะขอให้ได้กินอ่ะขอให้ได้ชิมรสอ่ะ โอ้โห ขาดอะไรไปอย่างวะครับ ขาดปะ มือมันจะสั่นๆสั่นๆอ่าขาดอยู่เนาะ
ยังอ่ะ
เดี๋ยวเราไปกินตามทีหลังเอาเนาะ โอ้โหไม่ธรรมดาครับ มาครับมา นะอธิบายมั้งนี่รสชาติก็ได้แต่อือหืออือหืออย่างเดียวเผื่อ เอฟ ซี ทางบ้านเขาจะถามว่าเป็นไงครับ
หวานหวานหนึบหนึบครับหวานหวานหนึบหนึบ
เออว่าอยากถามว่ารสชาติเป็นยังไง เออของการกินบนบ้านกับในเรือมันอร่อยแตกต่างกันแค่ไหน
การกินสดกว่านี้ก็ลงไปกินในน้ำแล้วนะครับ
นี่นะครับชีวิต ความสุขสัมผัสชีวิตในในเรือโดยตรงครับ แต่ละคนรสชาติเป็นไงอ่ะ อันนี้หมึกนุ่มหวาน หรือแบบ ไม่รู้จะบรรยายไงแล้วมันฟินนะ
ตรงนี้เหรอ
เป็นไปหมด
เออไม่ถ้าผมรอถ้าผมไปจิ้มเข้าไปเนี่ยเฮ้ยเฮียหนีผมผมรอรัศมีนี่จามครับ
อืม
มด มันแรงครับไม่ กินได้นะแต่ไม่ชอบกินของไอ้เนี่ย คือคือคือถ้าเป็นอ่าน้ำจิ้มสามรสอย่างนั้นนะแจ๋ว อันนี้อะไรเนี่ยเนี่ยอันนี้คือ
หอยบิด
หอย
หอยบิด
หอยบิดหอยสดเหรอ
ไม่หอยดองน้ำปลา
อ๋ออุ้ย หอยดองน้ำปลางั้นก็จิ้มกินได้เลยเด้
ได้เลยครับ
อ๋อ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
กินให้ เอฟ ซี ทางบ้าน ปลาที่ นี่ครับปลาที่ นำมาทำก็นี่ครับ สดสดสด มีหมึกด้วยนะครับมีหมึกแล้วก็มีเนื้อปลา
อืม ผลงานเมื่อคืน อืมได้
บรรยากาศ
นี่ปูก็มี เอาไหมอ่ะ
เทใส่ฝาฝั่งนู้นเลย
ไม่ไม่เอาก่อน
ฮะ
น้าจะเอาหน่อย
ใส่ฝาฝั่งนั้นเลย
ไหมมาชิม
ปลาวังไหน
ซีฟู้ดมาแล้วจ้า
ระวังไว้ก่อน
คุกกิ๊กคุกกิ๊กเนาะยกสด
เดี๋ยวเอาตัว
เฮียไม่กินอ่ะไม่เอาอ่ะ
แล้วครับ
ฮะ
ผมกินชิ้นหนึ่งชิ้นเอง
อ๋อ
เอาตัวห้าโลก่อน
อืม มาครับ เอฟ ซี ทางบ้านครับ นี่แหละครับ ชีวิตทะเล ไม่ต้องการอะไรมากครับ แค่ได้กินของสด ตกเองทำเองกินเอง ก่อนเข้าบ้านครับ เฮียเอาแล้วเหรอ เอาแล้วเหรอ อ๋อไม่กินดิบ
อืม เขากินแล้วเมื่อคืน
อ๋อ ไม่กินดิบ
วันนี้เลยไม่ไม่อยากกิน
แล้วกินกินเป็นบางอย่างนะกินดิบนะ เหมือนผมแหละ ไม่ท้องท้อง
ทั้งดิบทั้งสดนะ
อืม คำว่าอือหือนี่ไม่ต้องบรรยายเลยนะ
ต้องบรรยายครับ
อืม ความแซ่บ
บรรยายไม่ มาต่อ
โอ้ โอเคครับผมเนาะบรรยากาศเนาะ อย่างที่เห็นแล้วครับมาอยากสัมผัสชีวิตทะเลต้องมาให้ถึงครับ นะอีกสักคำนี่ ฮะให้ เอฟ ซี ดูอีกสักคำนี่ อืมคำใหญ่ๆเลยเอาล้นล้นอุ้ยอุ้ยปลากิน <laughs> ปลา <laughs> เลยแล้ว <laughs> ปลากินปลากินอุ้ย โอ้ย เอาตกปลาให้พี่น้องเราดูด้วยปลาเก๋าแหละอืม เก๋าปะ เก๋า โอ้ยไอตาไอตาหวานตาหวานเอาละขึ้นมามาขึ้นมาเดี๋ยวผมจับเอง ครับครับเอออย่าอย่านายอย่าไปจับนะ มันแทงแล้วมันเก็บเก็บคันๆเนี่ยไอตาโตเลย เนี่ยมันเต็มเลยครับ เห็นปะแต่เวลาถ้าถ้าเวลากินน่ะนายอย่าไปทอดเกล็ด ครับย่างทั้งเกล็ดนะครับแล้วก็ทอดทั้งเกล็ดแล้วก็ฉีกออกเหมือนปิ้งกล้วยครับกล้วยปิ้งอ่ะ เอาเอาแต่สักคำสักคำ ให้ซีทางบ้านเราดู โอ้โหนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดมาแล้วลองน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาหน่อย
พับเขาให้ ยังไม่ถึงบ้านเลยขี้แตกครับ
เฮ้ยของมันสด ค้างไว้ด้วยนะผมแคปภาพให้พี่น้องทางบ้านเราได้ดูหน่อย
จิ้มวาซาบิ
เออโอ้โห พลังบวกเหรอ พลังบวกเหรอค้าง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  อาอาอาโอ้โห โอเคครับพี่น้องผมน้ำลายแตกแล้วครับไว้เจอกันใหม่ครับ